สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึก วันนี้เราจะมาสำรวจการแข่งขันตะกร้อเดี่ยวที่เข้มข้นมากๆเลยนะครับ เป็น 2 แมตช์ระหว่างนาวินกับพิชิตบางพลี
สวัสดีค่ะ
ครับ กติกาที่ใช้ก็คือเดี่ยวแปลงข้ามแปลงไม่กระโดดครับ
เป็นกติกาที่เน้นการยืนพื้นไม่ต้องกระโดดฟาดนะคะ ใช้การควบคุมความแม่นยำ แล้วก็กลยุทธ์ที่เท้าเป็นหลักเลย
ใช่ครับ เราจะมาวิเคราะห์กันว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมผลมันถึงต่างกันมาก แล้วมีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มที่แมตช์แรกเลยนะครับ บรรยากาศนี่ค่อนข้างตึงเครียดเลย
ค่ะ แมตช์แรกนี่พิชิตบางพลีเปิดมาแรงมากนะคะ ขึ้นนำไปก่อนเลย 6-1
ครับ เหมือนเป็นเหลี่ยมที่เขาถนัดเลยนะฮะ ดูนาวินช่วงแรก ๆ นี่ตั้งตัวไม่ค่อยติด
ใช่ค่ะทำไป 4 แต้มรวดเลย แต่เกมแบบนี้มันนานแน่นอนค่ะเหลี่ยมนี้
นานแน่ ๆ ครับ
ค่ะ ต่างฝ่ายต่างพยายามจะล็อกกัน คือคุมเกม คุมจังหวะ วัดกันที่ความแข็งแรงความอึดจริง ๆ ค่ะ ใครยืนระยะได้ดีกว่า ก็มีโอกาสมากกว่า
ครับผม แต่ว่านาวินก็ไม่ยอมง่าย ๆ นะ กลับมาสู้ได้ดีมาก ไล่จาก 1-6 มาเป็น 6-6
ค่ะ ตีเสมอได้
มีจังหวะแบบหลอกหน้าเท้าสวย ๆ ด้วยนะครับทำให้เกมกลับมาสูสีมาก
ใช่ค่ะ สูสีมาก ๆ เลยช่วงนั้น คือมันจุดนี้แสดงให้เห็นลูกเก๋าประสบการณ์ของทั้งคู่เลย เราจะเห็นพิชิตพยายามหาจังหวะเล่นจังหวะสองตอนนาวินอาจจะยังไม่เข้าที่
ครับครับ
ซึ่งก็ทำได้ดีนะ แต่สุดท้ายแม้จะยื้อกันไปมาช่วงท้ายเกม ก็เป็นพิชิตค่ะที่ดูแข็งแรงกว่านิดหน่อย เบียดชนะไป
ชนะไป 13-11
ค่ะหวุดหวิดมาก แข็งแรงมากจริง ๆ ค่ะพิชิต บางพลีเกมนั้นต้องใช้สมาธิสูงมาก
ครับผม ตัดมาที่แมตช์2เลย อันนี้เป็นการล้างตา สถานการณ์นี้โอ้โห พลิกเลยครับ
พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ
นาวิน เสียนก ในแมตช์นี้กลายเป็นฝ่ายคุมเกมหมดเลย ตั้งแต่ต้นลูกเสิร์ฟนี่ทำงานได้ดีมาก
ค่ะ เสียนกเสิร์ฟได้ดีมากจริง ๆ
9-0 แล้วก็ไปถึง 12-0
โอ้โห เป็นการเปลี่ยนแปลงที่แบบว่าน่าทึ่งมาก นาวินกลับมาด้วยความมั่นใจสูงมากค่ะวันนั้น
ครับ ดูมาดีมาก ทำได้ดีขึ้นเยอะ
ค่ะ อาวุธเด็ดเลยคือลูกเสิร์ฟที่เขาเรียกว่าไอติมโบราณทำงาน
<laughs> ไอติมโบราณทำงาน
ค่ะ อาจจะหมายถึงลูกเสิร์ฟที่ดูธรรมดาธรรมดาแต่ได้ผลชะงัดเลยทำลายจังหวะรับพิชิตไปหมด
ครับ ตรงข้ามกับพิชิตเลย วันนั้นดูเล่นไม่ออก
ค่ะ ปิดฟอร์มมากค่ะพิชิตวันนั้น
แมตช์จบเร็วมากครับ นาวินชนะขาดไปเลย 13-0
ขาดมาก ๆ ค่ะ
ผลนี่แปลกๆเหมือนกันนะฮะ หลายคนประหลาดใจ ต่างจากแมตช์แรกแบบฟ้ากับเหวเลย
ค่ะ แล้วอะไรคือปัจจัยที่ทำให้มันต่างกันขนาดนี้ล่ะคะ
นั่นสิครับ
น่าจะมีหลายอย่างนะคะ อย่างแรกที่ชัด ๆ เลย คือลูกเสิร์ฟพัฒนาขึ้นมากกดดันได้ตลอด
ครับ พี่นกเสิร์ฟดีจริง
ค่ะ อย่างที่สองก็น่าจะการเตรียมตัวนะคะ เห็นว่ามีเวลาซ้อม 2 อาทิตย์
ๆ ใช่ครับ มีข้อมูลบอกว่าพวกเราได้เวลาในการฝึกซ้อม 2 อาทิตย์
ค่ะ ก็ น่าจะเอาเวลาตรงนั้นไปวิเคราะห์ข้อผิดพลาด เอาที่เราผิดพลาดมาแก้ไขจากเกมแรก
เป็นบทเรียนสำคัญเลยนะครับ เรื่องการเรียนรู้จากความพ่ายแพ้
ใช่ค่ะ นอกจากเทคนิคการเตรียมตัวแล้วเรื่องจิตใจก็น่าจะมีส่วนนะคะ
ครับผม ก็คิดว่าอย่างนั้น การที่นาวินนำห่างตั้งแต่ต้น มันก็ยิ่งเสริมความมั่นใจตัวเอง แล้วก็ไปบั่นทอนกำลังใจพิชิตด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ โมเมนตัมความมั่นใจในวันนั้นๆมีผลมาก โดยเฉพาะแข่งเดียวแบบนี้ ความกดดันมันสูง พอนาวินได้ใจตั้งแต่ต้นพิชิตอาจจะเสียสมาธิกดดันตัวเองไปอีก
ครับ ทั้งหมดนี้ก็สะท้อนธรรมชาติของกีฬาว่า มีแพ้มีชนะ
ค่ะ ฟอร์มการเล่นแต่ละวันมันไม่แน่ไม่นอน ปัจจัยเล็กๆ น้อยๆ ก็สร้างความแตกต่างได้เยอะเลย
สรุปก็คือ จากแมตช์แรกที่สู้กันสูสีมากพิชิตชนะไป มาแมตช์ล้างตา นาวินกลับมาชนะขาดลอย
ค่ะ
มันแสดงให้เห็นว่าตะกร้อเดี่ยวไม่ใช่แค่เรื่องร่างกาย ทักษะ แต่เป็นเรื่องของพลังใจ การปรับตัว รับมือความกดดันด้วย
ใช่เลยค่ะ และนั่นก็นำมาสู่ประเด็นที่น่าคิดต่อนะคะว่า พอผลมันต่างกันสุดขั้วขนาดเนี้ย ในการแข่งตัวต่อตัวที่เดิมพันสูงๆแบบนี้ ปัจจัยนอกสนาม โดยเฉพาะเรื่องจิตวิทยา การเตรียมใจ การฟื้นตัวจากความผิดหวัง หรือการแก้เกมเนี่ย มันมีน้ำหนักมากน้อยแค่ไหนในการตัดสินแพ้ชนะ
ก็น่าคิดนะครับ
ค่ะ บางทีมันอาจจะสำคัญไม่แพ้ หรืออาจจะมากกว่าฝีมือในสนามวันนั้นจริง ๆ ก็ได้นะคะ